สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องว่าสุขุสุคนจ้า มาจะไปส่งน้องลุงก็ซื้อหน่อไม้มาแกง แกงหน่อไม้เด้อจ้า
อืม
น้ำยานางก็ซื้อมาเรียบร้อยสิแกงใส่กระดูกหมูแน่แล้วก็แมงกิโลพี่น้อง
อืม
อันนี้ก็ยอดหมักอันนั้น
บวบ
บวบ
บ่แม่นมักอึได้มักบวบอืม
ผ่าในใดก็ผ่าครึ่งเลยบ่
เออเอาผ่าครึ่งเนาะมันจะง่ายอืม
เอาใหญ่ๆบ่ อย่างนี้
แม่นเฮ็ดครึ่งเนาะมันจังแซ่บ
อย่างนี้เนาะหรือว่าจักเอา
อืมบ่สิเฮ็ดผ่ากันหน่อแบบพอดีงาม พอดีแบบนี้นะอ้างามเนาะหน่อเนี่ยเนาะ
ไปเวียก
นี่นะเฮ็ดครึ่งโลดอันนี้ฮะบ่ต้องเฮ็ดสี่เหลี่ยม
คนตายอีกแล้ว
อันนั้นสี่เหลี่ยม
เงินสองโค
เงินชงเคาะมาเลย
ฟังเบิ่งวันที่ห้า
เท่าไรฮะ
สิเอาเงินมันมาเขา
เออ เจ้าก็เอามาคืนทึนเลยนี่ก็ได้นะ
เอาเงินมันมันก็บ่ได้ทุนคืนคือเก่าแล้ว
ได้
งามเนาะซื้อตัวใด
ซื้ออันนะหาพันหนึ่ง
เมื่อยที่หน้าแขกนะไม่เลยลูก
เออ อืมผักบัวนี่ก็
เงิน เงินสงเคราะห์
อ่อน
ส่งข้อประกันใช้ไหม
เอาเขาเข้า
นี่เขาก็เอามาต้มจ้าตักแล้วเรียบร้อยแล้วหน่อไม้สดเดี๋ยวพี่น้องเดินหน่อไม้ไหลเห็ดตอนใหญ่ๆเลยจะได้แซ่บสาวหมวยว่าเฮากะใส่เกลือพี่น้องหน่อไม้เฮากะได้เดือดแล้วพี่น้องเฮากะสิมีกระดูกหมูใส่พี่น้องใส่กระดูกหมูนำแล้วก็มียอดหมักบวบจ้า แล้วก็ผักขะแยงแล้วนี่ก็แมงจีรอจ้า ใส่ขี้แมงจีรอพี่น้องเฮ็ดกับข้าวซอยกันมื้อนี้สาวหมวยมา
มาเฮ็ดซอยร้าน
เพิ่มสีสันเนี่ย
อืม
ในคลิปพี่น้องนี่เออ
อืม กิโลใหญ่เนาะ
ใหญ่อยู่
อืม
ข่อยสะออนหนาเจ้าเกี้ยงเด้
หน้าเจ้าก็เกียงนางอ้น
เกี้ยงพี่ช่าง
ก็งามอยู่หน้าเจ้าก็งามเป็นแบบนั้นไปลอยอยู่
ปีกก็บ่เอาออก
กินเบิดปีก <laughs> มันแซ่บ
บ่แนวนั้นบ่
เออเออคอยมักจากสั่นนะ
ว้าวไปเลยเอาออกเลยเด้อ
อะลี ขัวคอยยังขัวก็บ่ได้บิดได้ปีกนะ
อืมเพิ่นเอาปีกไว้ได้
เออ
ไปออกได้
คือเจ้ากินปีกออกเนาะก็พันยำเข้าไปเราได้บวบบวบเราได้ข่อยกินหยังก็เป็นตาแซ่บตานัวแท้
คันทอดใครอยู่ เอาสิแกงกันติเนาะ
เอาแท้
ๆเออ แกงบะ
สิแกงใส่หน่อไม้นี่นะกระดูกหมูนำ
ป้าอ้นกิโลมีไข่เด้ออ้นอ่าไข่ลายอะไรกิโลนะ
ดอก อาบเช้าในน้ำพนอาบ <laughs> มาตัดมาตอนนี้อาบน้ำเรียบร้อยพี่น้อง
เมื่อคืนนี่พันว่าได้ใส่อันปลาแขนบอกไงสองบาทคำมาพันความพันน่ะ
ป้าด
อยากเป็นตัวจริงเด้ <laughs> ความพันน่ะนะนะก็ว่า
อืม
ปลาแขนบักใหญ่หนึ่งว่ะพันน่ะเขาสิเอาขี้เข็บกับบ่จักนั่นน่ะ
เออ สิได้เงินบ่จัก
อืม
เงินเดือนผัวบ่
เดือนผัวแหละอืม
สิสิ้นเดือนแล้วเนี่ย
เงินเดือนเฮาบ่มีดอกเฮาคนบ่มีเวียก <laughs> เดือนผัวคือเงินเดือนเมียแหละเนาะ
โอ้แน่นอนแหละ
เงินผัวก็คือเงินเมียแหละเงินเมียก็คือเงินเมียอืม
เงินเมียก็คือเงินเมียได้
เงินเมียคือเงินเมีย เงินผัวคือเงินเมีย
เงินผัวคือเงินเมียดิ
เงินเมียแหละคือเงินเมีย
เงินเมียก็คือเงินเมียเนาะ
แท้ได้ตัวนี้ฮะเสะเสะ
เรามีแนวว่าวได้ชาวมวย
เอาปืนไปจะละ
แล้วสาวน้อยก็อยู่หลังกล้องเด้อจ้า มาสวัสดีพี่น้องแน่
หลังกล้องเด้อจ้ะ
มาสบายดีพี่น้องแน่
กำลังกินกาแฟจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวพี่
แม่
แซ่
น้อง
น้อย
บทีเดียว
ถามหา
ก็ยังบ่ดีไข่เนาะแม่น้อยก็เนาะ
ใครแน่แล้ว
เสียงใครแน่แล้ว
อืม
สบายดีจ้ะพี่น้องอยู่ทางนี้เด้อ
พี่พี่พี่ทางพี่ทางพี่
โรคประจำตัวแม่น้อยอยากส่วนหลายไข้หวัดได้
ไมเกรนนะ
มากินกับไข้หวัดเนาะ
อืม เมื่อคืนเป็นไมเกรนพี่น้องเลย
เราหาจะได้มา
เจ็บหัวสิ
เจ็บหัวเลย
บริพากันเห็ดกับเขาวสำตอนแรงวานนี่เนาะ
อืม
เอาบทเหตุกับเขาวแล้วเจ็บหัวเอาเขาสวรรค์บ่เนี่ยมื้อนี้ฮะ
ว่าสั้นได้
เขาซื้ออันน่ะเนาะ
สิไปเบิ่งลูกวิทย์แล้วก็ลูกกรนั่นประตูนะพี่น้อง
ขี่รถสองแถวบ่เขาหรือขี่รถจักรเขา
เฮาพังเบิ่งสถานการณ์ก่อนไหม
เบิ่งตัวจริงเนาะ
อืมกินข้าวกินน้ำแล้วก่อนแหละเฮาสิตัดสินใจอีกทีหนึง
อืมอืม อืมจังว่ากัน
ทีหนึ่งเนาะ
ยังมีอยู่ยังมีอันยังมีขั้นตอนเป็นเทละขั้นตอน
บางทีบัดคิดไปแนวหนึ่งบัดเปลี่ยนแล้วได้
แม่นข้อยก็ว่าคือเจ้าอีกคันว่าข่อยมันนิสัยข่อยคันไปแล้วคือลุกบ่ได้ว่าไปแล้วไปแล้วจักมันเป็นแนวใด
โอ้
ไว้พูดเจ้าฮะ
บ่อหลี
คันไปแล้วก็แต่ดึกเลยมันมา
แต่เช้าเห็นบ่น้อย
มาสวดไปแต่เดึก
เออเศร้าเลยได้เจ้านะ
เจ้าเก่งไหมอื้อ
มาคุ้มให้ไม่น้อยอาบน้ำแต่ดึกคนละพี่น้องนะ
อืมข่อยหาเป็นแนวนี้คันข่อยอยากไปไสคันข่อยอยากเว้าไปแล้วคือไปโลดข่อยคันข่อยบ่ไปข่อยก็ดักดานอยู่ในเฮือนนั่นแหละบ่ไปจังได
ตาย
เออ
บัดนี้เฮาก็สิมาเตรียมแกงเลยเด้อจ้าใส่น้ำยานาง
ถ่ายคลิป
พี่พี่บ้านนี่น้อยนี่นี่บ้านเห็นถึงมาที่
นี่ก็น้ำข้าวเบื่อที่ว่าอันเฮาปนกับน้ำยานางเด้อจ้าเด้อ
บ่ได้เข้ามาหลายปีแล้วบ่
บัดนี้เฮาก็สิเอากระดูกหมูใส่เด้อจ้า ใส่กระดูกหมูพอแบบมันนัวๆมันๆนะเด้อจ้า
เก่าหันมาหลายปีแล้ว
อันนี้ก็ใส่น้ำข้าวเบื่อเด้อจ้า น้ำข้าวเบื่อที่เฮารวมใส่กับยานางเด้อจ้า หม้อเฮาก็เริ่มเดือดเลยเด้อจ้า
แซ่บๆเอาใส่เลยบ่อีหล่ะ
สิได้ใส่แมงจีรอ เอาใส่เลยลูก
เออน้าสาวเพิ่นว่าให้มันนั่นบดบกบกบก
ใส่เดี๋ยวมันก็ผดละ
จ้าจ้าป้าเผ็ดรสจัดอะไรในนางอ้นเฮ็ดนี่แซ่บแล้วอ้นเนาะเผ็ดรสจัดแล้วแซ่บ
เผ็ดบ่ อืม
ผู้ได้กินเที่ยงเนาะ
อืมพอดีกินตอนเที่ยงอะไร
อืมฮัดไว้บ่ล่ะหรือว่าอะไร
อัดก่อน
ฮัดก่อนเนาะ
สุกแล้วบ่
ผู้ ถ่ากินพี่น้อง
แกงหน่อไม้นั่งท่ากินได้พี่น้อง
คลิปน้ำซาจ้า
ผู้ถ่ากินพี่น้อง
ดื่มชาถ่าชา
โอ้ย
ยังยังยังรอถ่ายหมอพดก่อนพี่
ลดไขมัน
ค่อยเมื่อยถ่าแกงหน่อไม้พายกระเป๋าถ่าแล้วจะกลับบ้านเนาะ
น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ
ใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้กิน
บางทีอาจสิได้ไปสวรรค์นำได้
เอานี่
ไปไปไป
ขอขี่รถน้ำเด้อ
เออ
เจ้า
กินน้ำเนี่ยเออขี่น้ำเนี่ยเด้อ
จ้า
ขอขี่รถแน่เนาะ
ผู้
ขี่ฟรีได้ไหม
กี่ปียังไม่ได้ว่าอย่างนั้นแหละ
เออขี่พี่ได้
บ่มีเงินบ่มีเงินค่าน้ำมัน
บ่บ่ต้องบอกล่วงหน้าก่อนว่าขี่พี่ได้ไหม
โอ้
แม่น
ที่ผ่านมาบ่ได้กี่ปีบ่เนาะ
บ่ได้เติมน้ำมันบ่
เว้าหยอก เสียค่าน้ำมันรถได้ไหมเว้าหยอกเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย
ม่วนพี่น้อง อยู่กับน้าสาวกันเลย
หลายคนมาเล่นนะ
เมื่อยถ่าคิดแกงหน่อไม้ฮ้อนๆเลยสดน้ำฮ้อนจนสิเบิดสามจอกแน่นท้อง
ถ้า
ถ้า
แล้ว
อ้นก็ซื้อ
เผาแกงหน่อไม้อยู่เดี๋ยวนี้
หน่อไม้ซื้อจีรอจักไปแต่เด็กๆคนไปส่งลูกกับไปซื้อเลยพี่น้องเอ้ยไปตลาดแล้วก็ไปซื้อเลย
ไปตลาดเลย มันไกลตลาดเนาะก็เลยแวะตลาดเลย
ไปเอาหน่อไม้ใหม่เลย
แวะตลาดเลยเห็นบ่
ไปเอาหน่อไม้ใหม่เลยเนาะ
แวะเอาหน่อไม้ใหม่เลยมาแกงเลย อันไปซื้อแต่เช้าค่ะเพื่อเฮ็ดนู่นนี่นั่นเพื่อต้มเพื่อหยังหาพอดีกินช่วงเที่ยงพอดีพี่น้องเลย
แซ่บ
เที่ยงได้ได้นี่เนาะอันนี้ก็ยังดีห้ากับสิบโมงประมาณ
อืม
ป้าสิบเอ็ดโมงยังมาสิบเอ็ดโมง
อ๋อเผื่อมันสิสุกพอดี
สิบเอ็ดโมงยังเลยบ่
ยังมา กินเที่ยง
เผื่อหมอเขาสิผด
แม่น
อืมโอ้สิบโมง
เด้
หันมาเบิ่งทางด้านหมอเขากันเด้อพี่น้องว้ายผดแล้ว
หอมหน่อยเด้อทางนี้เด้อ
หอมนะบ่
ตีดังแล้วตีดังแล้ว
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อทางนั้นเด้อ
ทางนี้ก็ร้านเฮ็ดให้กินอีกพี่น้องเอ
อ้าประแดก้สีตวงๆเนาะ
ย
ต้องประแดกใส่ก็เด้อบาดนี่ประแดกผงนัวใส่ก็เด้อแป้งนัวพี่น้อง
ถึงว่าบ่ ใส่ร้ายเขาย่าน
ใส่หลายแซ่บหลายเด้อ
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยก็แซ่บน้อย
แม่น
ใส่หลายก็หล่นหลาย ใส่น้อยก็หล่นน้อยพี่น้อง
เอาจนมันบ่มีพอเส้นพุ่นนะ
ผมเดี๋ยว
ผมได้ผมได้
ผมผมลวก
อะไรผมร่วง ผมนี่ดุกดุก
สิต้องประแดกใส่เด้อพี่น้องบาดนี้ประแดกกะต้วงต้วง
แม่เขาเห็นกันนอนเลยนะ
หอมหอมได้อพี่น้องเอ้ย
แซ่บมันเป็นคนหาแซ่บคนเนาะปั่นตัวได้กับบุจีก็จะที
โอ้คือจะเค็ม
บ่เค็มน้ำมันเท่าไหร่พอดีเลยเพราะว่าข่อยบ่ได้ใส่เกลือเด้จ้ะ
ปุ๊บปลาแดกเปิดกัน
อืมเอาปุกปลาแดกเอาจังแซ่บ
คอยหันบ่ได้คอยหันกินปลาแดกบ่เห็นดอกแถวนั้น
อันใส่ปลาแดกแล้วหอมโลดจะเป็นอะไรพี่น้องเอ
ขึ้นมาแล้วเนาะ
้ยอือ
กินในกลุ่มรถ
ใส่ผักกะแยงลง
อืมผักกระแยงลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ปลาแดกก่อนผักกะแยงกำลัง คักเลยแหละแกงหน่อไม้นี่พี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาสดนำกันเด้อฮ้อนๆทางเมืองนอกเมืองนามาเด้อจ้า กินแกงหน่อไม้น้ำกัน ใส่แมงจิ้วรอถ้าได้แมงอันจุดจีนี่โอ้ยคักเลยพี่น้องเอ้ยแมงนัวใส่แมงจุดจีมันนี่ก็ใส่ผักอันยอดหมักบวบเด้อจ้ายอดหมักบวบหมักบวบน้อยขนาดนี้นะปิดไฟอีกจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง เป็นอะไรพี่น้องบัดนี้แซ่บบ่เรียบร้อยแล้วได้ปะนี้ได้ ที่เหลือกะ ใส่ผักขะแยงไปกะ เรียบร้อยแล้วเตรียมกินไปกินได้ที่ช่อง น้องนัดพ่อหวันไม่น้อยด้วยจ้า ใส่หลายๆเลยผักขะแยงจังหอมเตรียมสดเลยเด้อบานคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้าเห็ดของกินกันแล้วเลยพี่น้องเอ้ยถ้ากินแล้วไปเตรียมเบิ่งได้ที่ช่อง น้องนัดพ่อหวันแม่น้อยเด้อจ้า คลิปกินจ้า บ๊ายบาย
ลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้อง บ๊ายบาย